เป็นข่าวที่มีความสุขมากค่ะของเช้าวันนี้ แม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าภาพปริศนาเมื่อวันก่อน ที่เห็นแค่เงาของพรีเซนเตอร์ เครื่องสำอางชื่อดังอย่างแม็ก เราก็รู้ทันทีค่ะว่าเป็นใครไม่ได้ นอกจากลลิษา มโนบาล และวันนี้ก็ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยสำหรับลิซ่าเป็นนักเต้นและแรปเปอร์ของวง Blackpink ได้รับหน้าที่จาก MAC Cosmetics ให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก ดรู แอเรียต รองประธานอาวุโสและผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ระดับโลกของเครื่องสำอาง MAC ได้บอกเหตุผลที่น่าภูมิใจกับเราที่ตัดสินใจเลือกลิซ่าเพื่อรับหน้าที่ Global Brand Ambassador ว่า พรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ของลิซ่าและสไตล์แฟชั่นที่กล้าหาญทำให้เธอเหมาะกับ MAC มั่นใจเสมอและไม่เคยที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เธอแสดงให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่นในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเอง และการแสดงออกที่เหนือสิ่งอื่นใด เราแทบรอไม่ไหวแล้วที่แฟนๆของเธอจะได้เห็นสิ่งที่เธอให้กับพวกเขาผ่านการทำงานร่วมกัน พร้อมกับเผยบทสัมภาษณ์จากนิตยสาร Cosmopolitan ถึงเคล็ดลับการแต่งหน้า การใช้ความงามเพื่อเสริมพลัง และทำความฝันให้เป็นจริง ซึ่งคำถามถูกถามเอาไว้ว่า รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ล่าสุดของ MAC Cosmetics ลิซ่าบอกว่า ฉันเป็นแฟนตัวยงของ MAC และเป็นผู้ใช้ที่ภักดีมาเป็นเวลานาน ดังนั้นจึงเป็นความฝันที่เป็นจริงมาก ที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์ MAC เป็นผู้นำในการสร้างเทรนด์อย่างแท้จริง ซึ่งทำให้ฉันนึกถึงทุกครั้งที่ฉันเห็นแคมเปญ MAC และรูปลักษณ์ที่น่าทึ่งที่ศิลปินของพวกเขาสร้างหลังเวทีในสัปดาห์แฟชั่นทั่วโลก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับแบรนด์ที่มีมรดกอันน่าทึ่ง และความเชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ ในด้านศิลปะและการแต่งหน้า ฉันตื่นเต้นและรอคอยการเดินทางครั้งนี้ ผลิตภัณฑ์ MAC ตัวแรกของคุณคืออะไร ลิซ่าบอกว่าผลิตภัณฑ์ MAC ตัวแรกที่ฉันใช้ คือผลิตภัณฑ์สำหรับริมฝีปาก ฉันยังคงเป็นแฟนตัวยงของผลิตภัณฑ์ริมฝีปากของ MAC และชอบเล่นกับสี และพื้นผิวที่ให้เลือกมากมาย เพื่อช่วยให้ลุคของฉันสมบูรณ์แบบ เมื่อไรที่คุณตระหนักถึงความรักในการแต่งหน้า ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันสนใจเรื่องการแต่งหน้าและแฟชั่นมาโดยตลอด แต่ถ้าให้พูดถึงช่วงเวลาที่ฉันตกหลุมรักการแต่งหน้าอย่างเป็นทางการแล้วก็ ฉันจะบอกว่ามันเป็นช่วงหลังเดบิวต์ เมื่อเราออกอัลบั้มใหม่ เมื่อฉันอยู่ในกองถ่ายนิตยสาร ฉันชอบแนะนำลุคการแต่งหน้าที่ฉันอยากลองมาตลอด กิจวัตรการแต่งหน้าตามปกติของคุณเป็นอย่างไร ฉันมักจะแต่งหน้าแบบธรรมชาติ ฉันชอบเริ่มต้นด้วยเบสง่ายๆ และจบด้วยสีปากที่เด่นกว่าเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการแต่งหน้าทาปาก ฉันชอบทาปากแบบออมเบรที่ไล่ระดับอย่างเป็นธรรมชาติ โดยแตะที่กึ่งกลางริมฝีปาก คุณได้รับแรงบันดาลใจในการแต่งหน้ามาจากไหน ฉันทบทวนการแต่งหน้าหลายๆอย่างเพื่อหาแรงบันดาลใจ เมื่อฉันถ่ายภาพ ฉันชอบแนะนำสไตล์การแต่งหน้าที่ฉันอยากจะลอง ฉันสนุกกับการทำงานร่วมกับช่างแต่งหน้า ในการปรับแต่งลุคของฉันด้วยความพยายามต่างๆ เพื่อให้เข้ากับอารมณ์ที่ฉันพยายามแสดงออกในการถ่ายทำในที่สุด เรารู้ว่าคุณชอบถ่ายภาพโดยใช้กล้องฟิล์ม คุณสามารถแบ่งปันเคล็ดลับในการทำให้รูปภาพดูดีได้หรือไม่ เนื่องจากพื้นผิวของฟิล์มเป็นเม็ดเล็กๆ ภาพถ่ายที่เกิดจากกล้องฟิล์ม จึงมีความคมชัดน้อยกว่า ซึ่งแตกต่างจากกล้องดิจิทัล ดังนั้นฉันจึงมักวาดเส้นขอบตาให้หนา และโดดเด่นกว่าปกติเล็กน้อย เพื่อให้เส้นขอบตาของฉันดูชัดเจนในภาพ ความงามมีความหมายอย่างไรกับคุณ และเป็นเครื่องมือเสริมสร้างขีดความสามารถได้อย่างไร สำหรับฉันความสวยคือความมั่นใจ ฉันคิดว่าความงามมาจากตัวตนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และความทะเยอทะยาน การแต่งหน้าและการจัดแต่งทรงผม คือเชอรี่ที่อยู่ด้านบนของตัวตนที่สวยงามของคุณ คุณจะพูดอะไรกับคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนคุณสักวัน อย่ายอมแพ้กับความฝันค่ะ ไม่ว่าการเดินทางของคุณจะเจ็บปวดและยากแค่ไหน หากคุณเชื่อมั่นในตัวเอง และต่อสู้เพื่อมันจนถึงที่สุด ความฝันของคุณจะเป็นจริง คุณสามารถทำมันได้ค่ะ ดูโฆษณาจบแล้วยิ้มได้จริงๆค่ะ โฆษณาดีแถมพรีเซนเตอร์สวย รอบนี้ผู้หญิงอย่างเราสามารถซื้อเครื่องสำอางแบบมีเหตุผลกันได้แล้วนะคะ เพราะต้องสนับสนุนลิซ่าค่ะ สำหรับแอดเองก็คงจะเป็นการซื้อแบบที่ไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป ทั้งๆที่มีอยู่แล้วยังไม่เคยใช้ลิปสติกหมดแท่งเลยค่ะ ก็เพราะว่าต้องสนับสนุนลูกสาวอะเนาะ ตอนนี้ที่ประเทศจีนมีการโปรโมทลิซ่าในเวยป๋อเยอะมากค่ะ และบรรดาแฟนคลับของลิซ่าก็ปาสลิปสนับสนุนลิซ่ากันหนักมากเช่นกัน แม้แต่หน้าแรกล็อกอินเข้าเวยป๋อก็จะเจอลิซ่าเป็นหน้าแรกเลยค่ะ และในเว็บไซต์เครื่องสำอาง MAC ได้มีการเผยเครื่องสำอาง MAC ชิ้นโปรดของลิซ่าค่ะ โดยบอกเอาไว้ว่า วิงวิงนี่คือลิซ่า ยินดีต้อนรับลิซ่าที่ได้รับการแต่งตั้งเป็น MAC Global Brand Ambassador มาร่วมส่งความรักและติดตามโปรแกรมสุดเซอร์ไพรส์จากลิซ่าได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะอยู่บนเวทีการแสดง หรือวันสบายๆอยู่บ้าน มาดูไอเทมชิ้นโปรดของลิซ่ากัน ตอนที่ต้องอยู่บนเวทีไฟจะส่องแรงมากและร้อนมากๆ ลิซ่าใช้ Studio Fix Fluid SPF 15 และใช้ Fix Plus ช่วย fix เมคอัพให้ติดทนนาน ไม่ว่าจะเต้นก็ไม่เยิ้มแน่นอนค่ะ ว้าว สีจะระยิบระยับตอนทาจะเป็นสี glow และจะเปลี่ยนเป็นสี peach pink น่ารักมากๆ เป็นไฮไลเตอร์ชิ้นโปรดของลิซ่าค่ะ ลิซ่าตกหลุมรักเลยตอนเห็นสีนี้ครั้งแรก เป็นสีที่ลิซ่าชอบและพกติดตัวไว้ใช้ในชีวิตประจำวันตลอด เพราะทาแล้วเข้ากับทุกลุคไม่ว่าจะแต่งหน้าลุคไหน ลิซ่าอินกับสีนี้มากๆค่ะ เป็นเฉดสีน้ำตาลแดง ซึ่งเข้ากับสีผิวของลิซ่า แนะนำเลยค่ะ ถ้าอยากให้วันไหนดูเด่นต้องสีนี้ ลิซ่าชอบทาแบบ ombre คือแตะ powder kiss ที่ตรงกลางปาก และใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ยออกก็จะได้ลุคที่ดูsoft ลงค่ะ ฉีดสเปรย์ Fix Plus แล้วลิซ่าจะตามด้วยแป้ง Prep และ Prime Transition Finishing Powder จะช่วยให้เมคอัพติดทนทั้งวันเลยค่ะ ยังมีเทคนิคการแต่งตาให้สวย bling และได้เมคอัพลุคเดียวกันกับลิซ่าค่ะ สามารถดูเทคนิคนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ และสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บนี้เช่นกันค่ะ